โอ้ย ได้เวลาทานสักทีมาค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่า โอ้ยแบตก็หมด มาทานด้วยกันมา ขนมจีนเละไปหน่อยอ่ะ อืม เผ็ดรสชาติเข้มข้น กระชาย เครื่องเต็มหม้อ โอ้ย เสียอย่างเดียวต้มขนมจีนเละไปหน่อย แต่ก็ไม่เละหรอกบางคนเขากินอย่างนี้แหละ แต่บัวเป็นคนที่กินขนมจีนแข็งข้าวก็กินแข็ง แข็งทุกอย่าง ขึ้นไลฟ์ทำยัง เสร็จพอดี ลูกเจม ไปตัดผมบุ๊กแท็กซี่ เขา cancel ก็ต้องรีบลงไลฟ์ พอแล้วเราถึง บางอันเราก็ผ่าครึ่ง แต่ตีนไก่เล็ก เปื่อยดีมากเลยอะ อืม บัวเป็นคนที่ทำอะไรถ้าผิดพลาดแล้วจะเสียความรู้สึกตัวเอง ปกติต้มขนมจีนไม่เคยเละเนาะมันก็ไม่ได้ มัน บัวเคยกินแต่ถุงสีเขียว ให้มันถุงสีชมพู มันสุกแล้ว อืม ไม่อ้วนให้รู้ไปเนาะดูพุง มีกินดีกว่าเราอดเนาะ ลูกชิ้น อืม อร่อย บัวทำก็ไม่รู้อะ สูตรบัวเนาะ ต้มพริกแกง ต้มบัวก็มี ใส่ข่า ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่ขิงด้วยนะบัวชอบปั่นขิงแล้วก็มาหั่นขิงใส่อีก แล้วก็มาหั่นข่าตะไคร้ใส่อีก จะได้ร้องเพลงวันนี้มาเร็ว เพื่อร้องเพลง อื้อหือ เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง ไม่เผ็ดกำลังพอดี อือหือ บัวมีมะเขืออยู่ อันนี้ก็มีไว้เราทานเผ็ดเกิน อืม มะเขือเมื่อคืนเนี่ย มะเขือซอสสดอร่อย อืม หิว ว้าว อร่อยอ่ะ รสชาติอร่อยมากเลย เปรี้ยวๆหน่อยๆ ดูกระชาย อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะต้มขนมจีนใหม่ อันนี้เอาทิ้ง กินไม่สะใจมันนิ่ม ว่าจะทำไปแล้วก็ทำเสร็จแล้วมานั่งไลฟ์คุย ว่าจะเอาสักสองชั่วโมง ผลสุดท้าย โอ้ย ต้องไปส่งลูกชาย ตัดผม ทุก ทุกสองอาทิตย์ อือหือ อืม กินตีนไก่เราต้องกินกับมือเนาะ เปื่อยดีมากเลย ผักชีที่นี่หากินง่ายนะอืมดูดิ เขาปลูกที่นี่นะแต่ผักชีลาวน่ะซื้อมาจากเมืองเขามาจากเมืองไทย ตรงที่บัวอยู่ง่ายบอกถ้าอยู่ใกล้น้องนุชอ่ะ น้องน้องตรงที่น้องอยู่หากินยาก ที่แถวฝรั่งเศสน้องอยู่อ่ะ บัวเนี่ยต้องกินน้ำมากกว่านี้นะบัวไม่ค่อยกินน้ำเลย ไม่ค่อยดื่มน้ำเลย อืม หิวจนมือสั่นไม่ใช่ว่าเป็นแอลกอฮอล์นะ อืม ใส่ผักชีใบเลื่อย ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีลาว สูตรอันสาวผู้ไทยบ้านเฮาเนาะ เคยว่าสูตรอันสาวผู้ไทย มันนี้มีต้นหอม อืมอืมชอบไปเลย อืม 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 ตีนไก่ก็ไม่เยอะนะพอดีกินนะ แซ่บเออ เมื่อวานเนี่ยแกงไก่เต็มหม้อเทใส่กระปุกอ่ะ มา ขนมจีนก็เต็มหม้อที่จริงบางคนอ่ะมักกินผักอ่ะ เขาจะชอบทาน ผักดอง ผักดองบัวก็มีนะแต่บัวเป็นคนไม่ชอบ ชอบกินผักสดๆอืม อืม แตงสดมากนะ อืม ถ้าเส้นขนมจีนแบบอืมเทนเดอร์หน่อยๆคงอร่อยมากอะ ที่จริงขนมจีนอ่ะเขาก็ต้มแบบนี้แหละ แต่บัวเป็นคนที่ เข้ากับแข็ง อืม อร่อยมุมมามากเลย แต่อร่อย กินก็กินให้แซ่บๆเนาะ อืม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งกันเพื่อแจ้งเตือนต่อไปเนาะ คือใครอยากทำมาดูมาดาม สาวผู้ไทยใน ยู เค ทำกับข้าว บัวก็สไตล์นี้ มีหลายๆเมนู ส่วนมากก็มีแต่เป็นเมนูอีสาน บัวเป็นคนไม่ค่อยชอบทานกะทิ นานๆจะมีทีเนาะ ฝากขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณที่มารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว